Welcome back to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
จีนกำลังประกาศแผนสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกในทิเบต ปักกิ่งเริ่มการก่อสร้างในเดือนนี้ แม้จะมีการประท้วงจากประเทศปลายน้ำอย่างอินเดียและบังคลาเทศก็ตาม เขื่อนที่เรียกว่าซุปเปอร์เขื่อนของปักกิ่งจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น และการเปลี่ยนแปลงพลวัตทางพลังงานในเอเชียใต้ได้อย่างไร นักวิจัยอาวุโสของสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในไต้หวันได้วิเคราะห์เรื่องนี้ค่ะ
在进行一种水资源垄断。
พรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังดำเนินการอีกครั้งในสิ่งที่ผมมองว่าเป็นการบีบบังคับเชิงยุทธศาสตร์โดยการผูกขาดทรัพยากรน้ำ ทำไมจึงเรียกว่าการบีบบังคับเชิงยุทธศาสตร์ เพราะการกระทำเช่นนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภูมิภาคปลายน้ำ ทั้งระบบนิเวศ สภาพภูมิอากาศ ความอยู่รอดทางเศรษฐกิจ เกษตรกรรม แม้แต่การกัดเซาะดินฝั่งริมน้ำ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และประชากรปลาที่ลดลง ผลกระทบรุนแรงและกว้างขวาง นอกจากนี้ยังเพิ่มความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วเอเชียใต้อีกด้วย โรงไฟฟ้าพลังน้ำเมด็อกดำเนินกลยุทธ์จำกัดการไหลของแม่น้ำต้นน้ำโดยการสร้างเขื่อน ซึ่งผมมองว่าเป็นกลยุทธ์การกลั่นแกล้งในการควบคุมน้ำกับประเทศต่างๆ การเคลื่อนไหวแบบนี้อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งเรื่องน้ำซึ่งเราอาจเรียกว่าสงครามน้ำ
แม่น้ำสายนี้ไหลผ่าน3ประเทศ ส่วนใหญ่ไหลผ่านจีน จากนั้นไหลผ่านอินเดีย และสุดท้ายไหลลงสู่มหาสมุทรอินเดียผ่านบังคลาเทศ สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือ ไม่มีข้อตกลงแบ่งปันน้ำอย่างเป็นทางการระหว่างอินเดียและจีน ซึ่งเรียกโครงการสร้างเขื่อนของปักกิ่งบนแม่น้ำสายนี้ว่าเป็นอำนาจครอบงำ โดยชี้ให้เห็นว่าแทบจะไม่มีการเจรจาใดๆกับประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องเลย
中共这样的一个事实上是违法。
สิ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังดำเนินการอยู่นี้ละเมิดฉันทามติของประชาคมระหว่างประเทศเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำข้ามพรมแดนร่วมกัน พรรคคอมมิวนิสต์จีนถือว่าแหล่งน้ำต้นน้ำของพวกเขาเป็นเครื่องมือทางการเมือง หรืออาวุธควบคุมเชิงยุทธศาสตร์ที่มุ่งเป้าไปที่การบีบบังคับให้อินเดียยอมจำนนต่อวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ พรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจตัดแหล่งน้ำเพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรองได้ทุกเมื่อ กลยุทธ์นี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกดดันให้อินเดียยอมประนีประนอมในทุกข้อพิพาทกับจีน
เจ้าหน้าที่จีนสัญญาว่าโครงการพลังน้ำจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศปลายน้ำ แต่มีข้อมูลน้อยมากว่าพวกเขาวางแผนที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร